สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วที่ผมประกอบบางอย่างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็บางอย่างผมแค่วางไว้แล้วก็บอกแนวทางไว้เฉยๆใส่ไฟหน้าแท่นนะครับ ไฟหน้าแท่นก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่สายไฟ4เส้นนะ ไฟเลี้ยง วงจรเขาเองนะครับ สีแดงเนี่ยครับเป็นบวกนะครับ สีดำเนี่ยเป็นกาวนะครับ R กับ L เนี่ยเป็นไฟสั่งให้วิ่งนะครับ หลังจากที่ได้ใส่ไฟหน้าแท่นเข้ากับตัวโครงนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้นะครับ ที่ผมต่อรอมาจาก EP ที่แล้วนะครับ ผมได้ขนานไฟนะครับหม้อแปลงผมลงไปยึดแล้วนะ ยึดเรียบร้อยแล้วหม้อแปลงตัวเล็กก็ยึดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบอกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะข้ามขั้นตอนไปนะครับเนี่ยนะครับ ไอ้หม้อแปลงชุดเล็กนะครับ ไฟเข้า 220 โวลต์นะเนี่ยสีดำกับสีดำนะ แล้วก็ไฟเข้าหม้อแปลง 220 โวลต์นะครับ สีเหลืองกับสีดำนะครับ ผมเอามาขนานกันนะนี่นะครับ ขนานกันแล้วก็เอามาผ่านสวิตช์นะครับนี่นะครับ พอ 220 โวลต์ไอ้เส้นที่แปะมาเนี่ยมาเข้าปุ๊บข้างล่างมันออกข้างบนแต่พอผมหุ้มแล้วนะไม่เห็นนะซีคอมสวิตช์ผมใส่ไปแล้วนะแต่ EP ที่แล้วนะอยู่นี่นะแล้วผมก็จะอยู่มานี่นะอันนี้ผมยังไม่ได้เก็บอะไรนะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้สายเส้นสีดำเนี่ยจะเป็นสายเส้น0สายเส้นสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเส้น17นะครับ17คูณ 1.414 จะได้ไฟ 24 โวลต์นะครับใส่ capacitor ไป 25 โวลต์นะเปริ่มๆพอดีแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยผมจะเอามาทำพัดลมไง24 โวลต์แต่ว่าพัดลมเรามัน 12 โวลต์พัดลมผมจะอนุกรมนะครับนี่นะเห็นไหมพัดลม DC 12 โวลต์พัดลมตัวนี้ต้องเอามาอนุกรมกันนะครับเพราะว่าเราไม่มีไฟตรงนี้นะเราไม่มีไฟ 12 โวลต์ไงว่าเราจะกระจายไฟช่วยหม้อแปลงลูกเล็กไงอันนี้นี่ต้องตามตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้นะแล้วก็ขาออกก็อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ครับบวกลบของพัดลมนะ แล้วก็ไฟชุดใหญ่นะครับ55 0 55นะแต่ที่วัดกันมันได้56ไงเนี่ย ทำหางปลารอเรียบร้อยแล้วนะ ฐานยึดพัดลมนะครับได้เอามาจากซิงท่อเก่าที่แกะออกมาครับเดี๋ยวเป็นขี้สนิมแบบนี้นะ เดี๋ยวเวลาใส่ลงไปเงี้ยเดี๋ยวมันจะดูแบบไหนๆก็กล่องใหม่แล้วครับผมขออนุญาตถอดเอาไปพ่นเป็นสีดำนะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวใส่ไปแล้วมันจะได้สวยเข้ากับกล่องนะครับ ไฟชุดใหญ่นะครับ มัดหลบรวมมาทางนี้ก่อนนะต่อไปก็จะมาต่อไฟหม้อแปลงชุดเล็กนะต่อไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะไอไฟ220โวลต์ต่อไปก็เหลือไฟ12นะครับ12 0 12นะมันเดี๋ยวผมต่อให้เสร็จแล้วผมจะบอกทีเดียวเลยดีกว่าไฟหม้อแปลงลูกเล็กเนี่ยมันจะมี2ชุดนะ12คือ12 0เนี่ย1ชุด12 0ฝั่งนี้อีก1ชุดนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะเนี่ยเขาจะแยกไว้นะไอชุด ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะผมก็ได้เอา12มานี่นะครับเนี่ยได้เอามานี่นะครับ เอามา ทำเป็นบิดพัดลมนะตัวนี้จะใช้ไฟพัดลมตัวนี้เอาไปเลี้ยงข้างหลังนะครับเอาไปเลี้ยงด้านหลังนี่นะ2ตัวนะ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้นะ นี่นะครับเอามานี่นะครับผมก็จะมาเปิดตัวป้องกันลำโพงนะครับเพราะว่าป้องกันลำโพงต้องใช้ไฟไปเลี้ยงนะฝั่งนี้สายศูนย์นะครับฝั่งนี้ใช้ได้9ถึง12โวลต์ครับก็จะมาเปิดดีเลย์ตัวนี้นะครับให้ทำงานนะ แล้วก็สายศูนย์เนี่ยเขาก็จะเอามากับคู่นี้นะคู่นี้มานี่ นี่ครับก็มาต่อฝั่งนี้เสร็จแล้วทีนี้ฝั่งนี้ไม่มีสายศูนย์ก็ต้องนี่ครับขนานนะครับขนานจากฝั่งนี้นะ เอามาใช้กับฝั่งนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นสายศูนย์ทีนี้ สายศูนย์ตัวนี้มันเป็นสายหม้อแปลงลูกเล็กใช่ไหมครับผมว่าจะเอามาลงกาวนะเอามาลงกาวกับกาวชุดใหญ่เนี่ยกาวของหม้อแปลงลูกใหญ่อะให้มันเป็นเฟสเดียวกันไฟวิ่งหน้าแท่นมันจะได้วิ่งพร้อมกันใช่ไหมครับทีนี้ผมไม่ต้องลงละเพราะว่าวงจรตัวนี้มันรวมแล้วเห็นไหมครับศูนย์จ้ำเนี่ยเอามาจ้ำลงตรงนี้เห็นไหมครับสังเกตดูลายแผ่นปิ้นนะนี่นะจากฝั่งนี้นะ มานี่มานี่ครับเนี่ยลากมานี่เนี่ย คือฝั่งนี้คือสายศูนย์หมดแล้วครับเนี่ยเป็นกาวหมดแล้วนะข้างหน้าเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะเป็นกาวหมดแล้วแถบข้างหน้านี่นะ ต่อไปก็มาต่อไฟเลี้ยงหน้าแท่นนะครับที่ต่อเมื่อตะกี้นี้นะเส้นสีแดง เป็นบวกนะครับ12โวลต์นะเส้นสีดำเนี่ยเป็นกาวนะครับเป็นลบนะครับแล้วก็เส้นสีเขียวนี่เป็น L นะครับที่สั่งให้ไฟวิ่งนะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็น R นะครับนี่นะผมจะลอดใต้นี้มานะอันนี้ไม่มีอะไรนะนี่ผมมัดพักไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะห้อยมาโดนกันไงนี่ครับสายแพรลากมาถึงนี่นะ ไฟที่จะเอาไปเลี้ยงไฟหน้าแท่นนะครับผมมาดูแล้วนะครับฝั่งนี้จะเป็นของพัดลมใช่ไหมครับผมไม่อยากเอาไปแย่งพัดลมนะว่าพัดลมจะกินไฟเยอะ ฝั่งนี้เอามาเลี้ยงแค่ป้องกันลำโพงเองก็เลยแบ่งออกมาจากตรงนี้นะนี่ครับสายแพรเส้นสีแดงนะครับก็เอามาต่อฝั่งนี้นะครับฝั่งบวกนะ สีดำนะครับก็เอามาต่อกาวนะครับนี่นะครับเส้นที่ลงกาวเรียบร้อยแล้วนะนี่จะวิ่งตามเบสแล้วนะครับว่าตัวนี้วงจรเขารวมกันอัตโนมัติเลยนะส่วนตัวนี้สีเขียวเนี่ยครับที่ผมบอกว่าผมต่อด้านหน้ามาเป็นฝั่ง L นะแล้วก็เอามาจ้ำกับฝั่ง L นะครับเนี่ยเขาเขียนว่า VU นี่นะครับ เนี่ยขานี้นะส่วนขานี้สีน้ำเงินนะครับก็เอามาต่อกับ นี่นะครับที่เป็นตาไก่ที่เขาเขียนคำว่า VUR นี่นะครับ แต่ก่อนนี้ผมต่อสลับไงไม่ได้ดูตรงนี้ไงเดี๋ยวตอนหลังๆมาเดี๋ยวผมจะบอกแบบนี้ทุกคลิปนี้ว่าต่อฝั่ง L มาต่อฝั่ง L ฝั่ง R มาต่อฝั่ง R นะครับจะได้ทำทีเดียวไม่ต้องมาตามเก็บนะแต่อันนี้ถ้าเกิดเขาสกรีนมาไม่ผิดข้างนะถ้าสกรีนมาผิดข้างไงก็ต้องกลับสายอยู่ดี เหลือเอากาวที่ลงแท่นนะครับมาจ้ำรวมกับกาวนะครับเดี๋ยวผมจะหาดูครับว่าผมจะเอาจ้ำลงกับกาวมันช่วงไหนดีนะครับเพื่อว่าที่เอาออกไปหา สายขั้วลบของลำโพงนะครับที่จ้ำลงกล่องนะ พอดีผมตัดสินใจนะครับเอามาจ้ำกับตรงนี้นะตรงขาลากฟันตรงนี้นะครับตอนแรกจ้ำตรงนี้กลัวมันก็ผ่านแผ่นปิ้นอยู่ดีนะครับผมก็เลยมาจ้ำลากฟันตรงนี้เลยพอหงายขึ้นมาอย่างเงี้ย ปุ๊บอย่างเงี้ย ผมจะจ้ำ AC AC แล้วก็กาวตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมก็จ้ำลากฟันตรงนี้ไง ข้างล่างไงแล้วก็ผมก็เดี๋ยวผมเอาสายศูนย์นะสีดำเอามาเสียบตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวให้มันดึงกระแสจากหม้อแปลงตรงไปเลยนะครับมันก็จะได้ไม่ต้องผ่านแผ่นปริ้นนะครับผมก็คำนวณไว้แบบนั้นว่าเพื่อไม่ให้กระแสมันตกไปอยู่กับแผ่นปริ้นนะครับก็เลยเอามาจ้ำกับลากฟันเส้นนี้นะเส้นแรกจากรองจาก AC นี่นะครับ หลังจากที่ต่อไฟชุดเล็กเมื่อกี้นี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ต่อพัดลมออกฝั่งนี้แล้วนะครับ นี่นะครับฝั่งแฟนฝั่งนี้นะ2ตัวนะ แล้วก็ลองเอามา เสียบหลอดโหลดดูก่อนนะครับไอชุดใหญ่นี้เรายังไม่ต้องไปเสียบอะไรนะปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ลองดูก่อนว่ามีปัญหาไหมครับเดี๋ยวเราจะได้หงายออกมาซ่อมได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดหลอดโหลดนะ สวิตช์อันนี้ผมเปิดแล้วนะ ผมจะเปิดนะครับ ปึ๊บ ป้องกันลำโพงดูดแล้วนะ เดี๋ยวปิดก่อน ปึ๊บ เปิดนะครับ ป้องกันลำโพงดูดแล้วนะครับพัดลมหมุนแล้วนะ ไฟหน้าแท่นติดเรียบร้อยแล้วนะครับก็โอเคใช้ได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ พัดลมนี่ผมเอาไปพ่นสีมาให้แล้วนะผมพ่นเป็นสีดำด้านนะไอ้ที่มันเงาเงาเนี่ยผมเอาเลกเกอร์เคลือบไงแต่ว่าด้านหลังผมไม่ได้พ่นให้นะ พ่นให้เฉพาะฝั่งคันนี้เพราะว่าฝั่งนี้เราจะเห็นไงฝั่งนี้มันไม่ได้นี่เท่าไหร่นะครับก็เหมือนเดิมครับหลังจากที่ต่อไฟบิดพัดลมของพัดลมเทอร์โบนะพัดลมเทอร์โบใส่แล้วนะพัดลมเทอร์โบอันนี้ต้องตามไปดู EP ที่แล้วนะนี่นะครับจะอนุกรมกันอยู่นะเนี่ยฝั่งบวกมาอนุกรมกับฝั่งลบนะครับเพราะว่าไฟที่บิดออกมาจะได้24โวลต์นะครับแล้วก็เอามาหารตัวนี้12 12นะก็ทำพัดลม12ให้เป็น24นะครับก็คือต้องเอามาอนุกรมนะครับพอต่อตัวนี้เสร็จไอ้ชุดใหญ่ยังไม่ต้องเสียบเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลองมาเปิดเหมือนเดิมนะ เปิด ปึ๊บ อันนี้ไฟจะตกคร่อมอยู่ที่หลอดโหลดนะ เนี่ยนะครับพัดลมทำงานแต่พัดลมยังทำงานไม่เต็มร้อยนะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กตรงดูนะครับว่าพัดลมจะแรงแค่ไหนนะครับย้ายปลั๊กมาเสียบตรงกับปลั๊กนี้แล้วนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ปึ๊บ นะครับ จะได้ยินเสียงพัดลมนะพัดลมแรงมากนะครับ นี่นะครับ พัดลมตั้งแต่ตรงนี้นะถ้าตรงนี้ไม่ต้องเลยนะครับ ลงมาในดับแน่นอนเลยนะดูแรงลมนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังเลยนะนู่นนะ ห่างไปเป็นคืบกว่าเลยนะพัดลมยังไปถึงเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวตัวท้ายนี้ก็ดูดออกไปนะครับ ต่อไปก็จะมาขนานแจ็ค XLR นะครับเข้าแจ็คโฟนนะครับอันนี้ต่อตามที่เขากำหนดมาเลยนะเนี่ยนะจะเป็นแบบนี้นะวงจรต่อตามนี้ได้เลยผมวาดจากด้านหลังนะครับเนี่ยด้านเนี่ยนะ ด้านนี้จากด้านหลังนะขาซ้ายสุดนะครับ จะเป็นขากาวนะแล้วก็ขาข้างล่างนะครับข้างล่างจะเป็นขา3นะครับเป็นลบแล้วก็ขา2ด้านขวาสุดจะเป็นขาบวกนะครับ แล้วก็เอามาต่อนี่นะครับขากาวก็มาเข้ากาวครับริมนอกสุดนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับว่าริมนอกสุดนะหรือเขาเขียนบอกอยู่แล้วก็ต่อตามขาเลยได้เลยนะครับ นี่นะครับ เนี่ย จริงๆไอ้ลายวงจรจากขาแจ็คโฟนเนี่ยมันก็โยงมานี่แหละครับเนี่ยจริงๆมาต่อตรงนี้ก็ได้เนี่ย3อันนี้ก็ได้นะครับอันนี้เห็นเขาโยงลายมาให้ตรงนี้ก็เลยต่อตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ balance input นะต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงตัวนี้เขาเขียนว่านี่นะครับ50 ถึง 100 โวลต์เอามาจากไหนก็มาจากชุดภาคจ่ายไฟนี่แหละครับ เดี๋ยวผมดึงให้ดูก็ได้ ตอนนี้ก็เป็นบวกนะครับแล้วก็0เนี่ย0หรือกาวก็ได้ครับมันลายเดียวกันนะแล้วก็ลบฝั่งนี้นะเนี่ย V ลบนะครับผมก็ดึงเอามาจากตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เป็น V บวกนะครับผมก็ดึงไป V บวกแล้วก็ตรงนี้เป็นกาวนะครับสีเขียวนี่นะครับแล้วก็ ฝั่งนู้นนะครับเป็นลบนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับลบนะครับเนี่ยตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวต่อ balance input เสร็จเดี๋ยวพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับมาต่อไฟชุดใหญ่ก่อน ครับ V ลบนะครับของบอร์ดไดนะ บอร์ดไดนะครับก็มาเข้า ชุดภาคจ่ายไฟนะครับ V ลบนะครับแล้วก็ออกฝั่งนี้นะครับมาเข้านี่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็บวกนะครับบอร์ดฝั่งขวานะ วิ่งมานี่แล้วมาเข้านี่นะครับแล้วก็ออกจากชุดจ่ายไฟนะครับมาเข้าบอร์ดนี้นะครับ แล้วก็ไอ จริงๆต้องเป็นสีเขียวนะแต่ว่าสายสีเขียวผมเพิ่งสั่งไปยังมาไม่ถึงเอาสีฟ้าแทนไปก่อนแต่ว่าผมหุ้มเป็นสีเขียวให้นะครับ นี่นะครับกาวนะครับก็มาเข้ากาวนะครับผมมาเข้าตรงนี้นะเนี่ย GND นะแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เอามาเข้านี่นะครับส่วนตรงนี้ ผมไม่รู้จะเอาสีอะไรให้นะก็เลยเอาสีแดงนะ เดี๋ยวจะลองสั่งสีอื่นมาให้ใหม่นะ มันจะได้ดูไม่เหมือนกัน ก็เป็นสายของ FPK นะสายที่จะออกไปเข้ากับ ป้องกันลำโพงนะครับซ้ายกับขวานะครับเดี๋ยวมัดตรงนี้นะมาเข้านี่นะครับแล้วก็ขาออกนะครับก็เอามาเข้า M แล้วก็ขาออก STK นะครับแล้วก็มาเข้าฟิลนะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you.
ในข้างซ้ายนะครับไฟ VU ยังไม่ได้ตั้งนะเดี๋ยวเราวัดกำลังวัตต์เดี๋ยวค่อยตั้งทีเดียวนะครับ อันนี้ผมรวบรัดเลยนะได้เอามาทดลองต่อกับหลอดโหลดแล้วนะไม่มีปัญหาอะไรผมก็เลยเมื่อวานนี้ผมก็เลยแอบต่อแล้วก็ประกอบด้านข้างแล้วก็ มัดสายไฟเลยนะอันนี้ FC เขาจะขอเอาไปดูลายวงจรนะครับผมก็เลยทำสายไฟให้ยาวหน่อยนะแล้วก็ แยกทำแบบนี้นะครับเพราะว่าไม่ให้สายไฟมันไขว้กันนะ FC จะได้มองออกว่าต่อจากจุดไหนมาจุดไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ชอบอยากจะให้สายสั้นกว่านี้ก็ตัดมันออกแล้วก็บัดเกลียวเองก็ได้ครับก็จะได้รู้นะครับนี่ครับจะไม่มีเส้นไหนที่ว่าผมพันรวมเลยนะผมจะแยกไว้หมด ก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆอ่ะเมื่อวานนี้ผมลองกับตู้เทอร์โบดอกรถยนต์15นิ้วนะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะอัดเมื่อวานนี้เป็น10เพลงไม่เป็นไรแล้วนะครับที่ FC ตอนแรกก็เข้าใจว่าหม้อแปลงอาจจะเสียหรือเปล่าที่ว่าเสียงมันจะ drop ลง drop ลงตอนแรกก็ไม่ drop นะครับนี่นะครับผมเอา แจ็ค XLR กับ Speakon มาลองเสียบนะอันนี้ผมมา test ให้ดูเฉยๆนะครับเพื่อรวบรัดนะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมลืมบอกไปนะเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆนิดนึง เดี๋ยวจะข้ามขั้นตอนตรงต่อ balance input เข้ากับสาย volume ข้างหน้านี้นะครับผมประกอบเสร็จแล้วนะ เรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ ต่อมาเข้าแล้วก็เอา volume เป็นกลางทางนะตามลายวงจรนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะแน่นขวานะครับก็เปิดเนี้ยแต่ ต่อแบบนี้ บอร์ดไดจะต้องอยู่ข้างหน้านะครับเราต้องโยงสายแบบผมจะก๊อปวงจรจากตัวนี้นะ เนี่ยนะพูดเร็วไปไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่า วงจรตัวนี้จะมี L นะครับมี L มีกาวมี R นะครับจะมีอยู่แค่นี้นะ อันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยงนะครับ เนี่ยที่ผมก๊อปวงจรตัวนี้นะครับให้เอาสายครับสายสัญญาณสั่งเสียงเข้าบอร์ดได้นะครับออกมาจากตรงนี้เลยนะแล้วก็วิ่งเข้ามาข้างหน้านะครับ volume แค่2เส้นเอง เนี่ยก็ก๊อปมาจากวงจรตัวนี้นะครับนี่ครับขา1ขา2ขา3มันจะวิ่งไปหา volume แล้วก็มันจะตีกลับมาอีกเส้นนึงครับเดี๋ยวผมทำสองเดี๋ยวนะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะเลยทำเป็นรูปแบบนี้ให้เลยนะ สะท้อนไฟไหม เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อแบบนี้มาไงถ้าแบบนี้มันจะแยกให้ไงแล้วก็ฝั่ง R 2เส้นนี้นะครับก็จะไปต่อบอร์ดไดนะครับแล้วก็ฝั่ง L ก็จะไปต่อบอร์ดไดแล้วก็3เส้นนี้นะครับก็จะไปต่อ volume นะครับมันจะมาแค่2เส้นนะเนี่ยจะมาแค่2เส้น ก็จะประมาณนี้เนี่ยมันจะเข้าสีแดงแล้วมันจะออกเวลาเราหมุนเนี่ยสัญญาณมันจะเข้าสีแดงนะครับแล้วมันจะมาออกสีขาวนะอันนี้เป็น channel ขวานะมานี่นะเข้าสีแดงนะแล้วมันมาออกสีขาวพอเวลามันออกสีขาวเนี่ยเราก็เอาสีขาวมาจ้ำรวมกันเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับสีขาว แล้วก็กาวกับกาวก็ต่อรวมกันแล้วก็เอาไปเข้าบอร์ดได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ ก็มาต่อตรงนี้เราจะ channel ขวาครับสีแดงเนี่ยเราก็มาต่อกับ R นะครับแล้วก็กาวก็ต่อกาวนะส่วนตรงนี้ไม่ต้องต่อนะครับพับเก็บไว้ เห็นไหมครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะฝั่งนี้ซ้ายนะก็เข้าสีขาวออกสีแดงนะ นี่นะ เข้าสีขาวออกสีแดงแล้วก็สีขาวก็มาเข้าคำว่า L นะครับเดี๋ยวมันจะออกไปหา volume นะแล้วมันจะตีกลับมานะครับแล้วก็กาวก็ต่อกาวนะจะวาดสายไฟนะครับก็ไฟมีต้อง6เส้นนะแล้วก็มันต้องมารวมกันตรงนี้เป็นกระจกนะครับเดี๋ยวผมค่อยๆคิดวิธีนะครับตัวนี้ดูแบบงงๆกันไปก่อนที่ผมทำ มันจะไขว้กันไงแล้วผมก็พับเก็บไว้ให้นี่แล้วนะครับเนี่ยสายไฟมันจะไปรวมกันอยู่ตรงนี้นะเนี่ยผมทำไว้ให้อย่างนี้ละเดี๋ยวผมก็ทำต่ออีกหลายแท่นนะครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีบอกตรงนี้ให้ละเอียดนะครับผมเซตอุปกรณ์วัดกำลังวัตต์เรียบร้อยแล้วนะครับ dummy load ผมบอกมาตลอดนะ 1,200 วัตต์ที่4โอห์มนะครับ นี่นะ 1,200 วัตต์ที่4โอห์มนะ4โอห์มนะครับเอามา อนุกรมกันให้เป็น8ก่อนนะครับปกติจะใช้ dummy load อยู่4ลูกนะครับ8 8 8 8นะเพราะว่าได้เอามาเหมือนดอกลำโพงนะครับ1ดอก2ดอก3ดอก4ดอกนะครับแล้วก็ค่อยๆมาขนานครับแต่ว่าผมดันไปซื้อแบบนี้มาไงเพราะว่ามันประหยัดต้นทุนนะครับเอา4นะครับเอา4มาอนุกรมเป็น8นะครับก็เดี๋ยวถ้า4เนี่ยก็ต้องถอดออกเหลือลูกเดียวนะแล้วก็ถ้าต่อ2อ่ะก็ต้องเอามาขนานกันนะครับแต่ว่ามันจะไม่มี 2.6 ไงเดี๋ยวรอผมซื้อ dummy load 8 โอห์มอีกลูกนึงนะครับผมจะบอกตลอดนะเนี่ยนะครับผมต่อมาอย่างนี้จริงๆนะผมก็ไม่รู้ว่าจะวัดกำลังหลอกไปทำไมนะครับนี่นะครับปกติเนี่ยถ้าเราเปิดแล้วเราวัดกำลังวัตต์หลอกก็ได้นะแต่ว่าผมไม่เคยบอกหลอกนะ วัตต์มาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับนี่นะครับแล้วก็ผมจะวัดแอมให้ดูเป็นหลักนะครับว่าถ้าเกิดวัดหลอกเนี่ยยังไงแอมมันก็ขึ้นไม่ตรงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดคนคำนวณเป็นนะก็จะประมาณนี้โอเคผมใส่คลื่นเรียบร้อยแล้วนะครับแอมดูนู่นนะครับ วนดูนี่นะแล้วก็คลื่นดูฝั่งนี้นะเปิดเครื่องแล้วนะ ที่8โอห์มนะครับ แค่นั้นซ้ายนะเดี๋ยวลอง โอ้เดี๋ยวนะ มันอ่อนไปนะครับมันล้นจอนะครับ ขิบแล้วนะครับขิบแล้ว ได้อยู่ที่47นะครับ47นะเดี๋ยวผมจะตั้งไฟไปอยู่นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไป4โอห์มนะครับ dummy load ผม4โอห์มนะ นี่ครับต่อฝั่งเดียวนะนี่นะที่ไปเข้าหาแท่นหลังเครื่องนะ มาจำลูกนี้นะครับแล้วก็สายนี่นะลูกนี้ไม่ได้ต่อนะ นี่รอยสายอยู่นี่นะ เปิดเครื่องนะครับ4โอห์มนะครับ4โอห์ม แล้วนะครับ ฟิวส์10 แอมป์นะไม่รู้จะขาดหรือเปล่านะครับฟิวส์ที่แถมมามีแค่10 แอมป์เอง8 แอมป์ไปแล้ว43ยังไม่ขิบละขิบอยู่ที่44นะครับ44ต่อไป2โอห์มนะครับนี่นะ เอาลูกนี้มาขนานเลยนะนี่นะขนานเลยนะเท่ากับลำโพง4ดอกเลยนะครับ แล้วก็ฟิวเมื่อกี้นี่นะผมเปลี่ยนเป็น30แอมป์ก่อน นี่นะครับถอด10แอมป์เอาวางไว้ก่อนนั้นเพราะว่ามันเกิน10แอมป์อยู่แล้ว ผมย้ายสายไฟมา channel ขวานะครับ เปิดเลยนะ เมื่อกี้นี้ ทำงานข้างเดียวไงเดี๋ยวย้ายมาข้างนี้มันจะได้ balance กันไปนะครับ นี่ที่2โอห์มนะ นี่นะ channel ขวานะ เดี๋ยวไปเร็วๆนะ คลิปแล้วนะครับ อยู่ที่40นะครับ สรุปกำลังวัตต์ของแอมป์ท่านนี้นะครับ8โอห์มนะครับได้47โวลต์นะ แอมป์มาหา dummy load นะครับอยู่ที่ 5.2 แอมป์นะครับ เอา47นะครับ ยกกำลัง2นะคูณ47นะครับจะได้เท่ากับ 2,209 นะครับ แล้วก็เอามา หารนะครับหารที่8โอห์มนะครับจะได้อยู่ข้างละ276วัตต์นะครับ2ข้างก็เท่ากับ552วัตต์นะครับต่อไปก็4โอห์มนะครับ โวลต์จะหล่นลงมานะเพราะว่ามีความต้านทานต่ำนะครับโวลต์ลงมาเหลืออยู่ที่44โวลต์นะครับกระแสเพิ่มขึ้นเป็น10แอมป์นะได้ข้างละ484วัตต์นะครับคูณ2ข้างได้968วัตต์นะครับ มาโหลดที่2โอห์มนะครับ โวลต์หล่นลงมาตกเหลือ40โวลต์นะแต่กระแสแอมป์พุ่งขึ้นไปถึง 18.66 แอมป์นะครับตอนที่ผมเปลี่ยนฟิวส์นะ ได้ข้างละ800วัตต์นะครับคูณ2ข้างก็1,600วัตต์ก็พอดีนะครับ หม้อแปลงลูกนี้นะครับมา match กับTR ข้างละ8คู่พอดีนะ นี่นะครับผมใส่ไป8คู่พอดีเลยอันนี้ตาม step ของบ้านหม้อนะครับจริงๆจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ คนที่เขาจะใส่ครับแต่ถ้าตามบ้านหม้อนะครับเขาจะใส่เตเป็นคู่ละ100วัตต์นะครับลงที่2โอห์มนะครับคลิปนี้ถ้าผมพูดตรงไหนเร็วไปหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์รับชมมาจนจบ